ผ่านไปแล้วห้านาที หมุนขวา
เออ
เออ
เดี๋ยวไปเอา
ฟังมาแวว
ดีดีทุกรอบ
ดีทุกรอบมาเวลาสม่ำเสมอนะ
เวลาดีขึ้นด้วย ไม่คือคือทอดทอดทอดแบบ ไม่ต้องเร็วอะแต่ว่า แต่ละรอบแบบดีขึ้น ไม่ได้ต้องทอด เร็วทุก กลับทาง
ยัง
นั่นเจ็ดนาทีแล้วพี่
เหรออ่ะ
แก้วสับทาง
ได้เวลา ยูเทิร์น